เป็นไรไว้สุดเฮ้ยอารมณ์ไหนวะทรายพอกหน้าเนี่ย
ไม่ได้พอกหน้าเว้ยเกลือเอาทรายปาหน้า ยิ่งไม่มีเวลาอยู่ ก็วิ่งรอแกดวงซวยโดนแจ็คพอต นี่กี่โมงเนี่ย
สิบโมงกว่าแล้ว
ไปรีบไปนายรออยู่
เฮ้ยนี่นี่เอาน้ำล้างหน้าไป ทำมีท่าไหนฮะถึงได้เจอระเบิดทรายเนี่ย
ฉันระเบื่อยายนี่จริงๆเลย วิ่งจ็อกกิ้งมาดีๆแท้ๆเนี่ยของขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้ รับซวยไปเต็มๆเชื่อหรือยังว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงคนนี้
เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ายายเมย์คนเนี้ยนะ บ้าทะลุดีจริงๆเลย
นี่นิสัยไม่ดีจริงๆนะสักวันเถอะจะให้ร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย
ย้องเลยเหรอ
เอาให้ร้องไห้เลยลูกใครไม่สนทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยถึงแกสนก็ไม่ได้ว่ะเพราะว่านายธงอ่ะเขาสนอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยโถ่เอ้ยเขาเที่ยวไร้เที่ยวคือกันนะคนเขารู้กันทั่วทั้งสัตหีบแล้วก็มีแต่แกแหละที่ไปมัวดำน้ำอยู่นั่นแหละ เฮ้ยนี่แล้วเจ้านายบอกหรือยังวะว่าให้แกไปสอนใครดำน้ำอ่ะ
ยังเลย และฉันไม่สนใจที่อยากจะถามด้วย แย่ว่ะ วันหยุดแบบนี้นะกลับมาแทนที่จะได้พักผ่อน นายนะนาย
เอาใจนายไว้ไม่เสียหลายหรอกเว้ย นี่ ดูเถอะนายโครงการสิเขาเที่ยวไร้เที่ยวกือไปรับยายคุณเมย์นะมีหวังสิ้นปีอ่ะได้เลื่อนขั้นขึ้นแถมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเขยต่างหาก
ไอ้ของแบบนี้นะปรบมือฝ่ายเดียวมันไม่ดังหรอกเว้ย นี่แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยเขาต้องมีใจเล่นด้วยแกเชื่อฉันสิหม่อม
ก็เพราะเป็นใจเนี่ยสิคนฉลาดอย่างเขาเนี่ยนะไม่ลำบากเหมือนแกหรอกไม่ต้องออกรบไม่ต้องเปื้อนเลือดโถ่เอ้ยสมปรารถนาสบายใจแปดอย่าง
นี่หม่อม ฉันไม่ได้มาฟังว่าใครจะสมปรารถนากับใครนะ สรุปว่าผู้หญิงคนนี้ฉันไม่ชอบ หุงกับข้าวก็ทำกับข้าวไม่เผลอๆทำกับข้าวไม่เป็นด้วย พูดจาก็พูดไม่ดีขวานผ่าซาก
นี่นี่ แต่ที่แรกแกบอกแกไม่สนไงแล้วทำไมแกรู้เรื่องของเขาดีจังวะฮะ
ที่นี่เหรอคะนายธง
อ๋อ ใช่ครับเชิญเลยครับคุณเมย์ คุณเมย์ครับ คุณเมย์ทานอะไรมาหรือยังนะครับให้ผมไปหาอะไรมาลองท้องดีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่หิว ตื่นเต้นมากกว่าค่ะที่จะได้เรียนดำน้ำนี่นัดครูไว้กี่โมงคะเนี่ย
อ๋อก็ท่านว่าประมาณสิบโมงนะครับโอ้ตอนนี้เรามีเวลาเหลือตั้งเยอะนะครับ คุณเมย์ครับผมว่า เราไปเดินเลียบหาดเรื่อยๆดีไหมครับ นะครับคุณเมย์ คุณเมย์ครับ คือความจริงอ่ะคุณเมย์ไม่น่าจะดำน้ำด้วยตัวเองเลยนะครับ คือผมเป็นห่วงคุณเมย์นะครับ
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแต่ถึงยังไงฉันก็ต้องดำน้ำเป็นให้ได้ และจริงๆแล้วอ่ะนายธงไม่จำเป็นต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกค่ะ
โถคุณเมย์นี่ ผมมาเป็นห่วงคุณเมย์เสมอนะครับ คือผมอยากให้ คุณเมย์เข้าใจว่าผม
เมย์ว่า ไปรอที่รถดีกว่านะคะเพราะว่านี่ก็ใกล้จะสิบโมงแล้วเดี๋ยวครูคงจะมาแล้วไม่อยากให้ใครว่าว่าผิดเวลา
เฮ้ย ในนักเรียนของฉันวะไม่มีสักคน มีแต่คู่รักเดินจูจีกันวะ
นายนั่นมันทำอะไรอ่ะ
ก็เขาเนี่ยแหละครับเชิญเลยครับคุณแม่
เฮ้ยดูท่าทางทะแม่งทะแม่งว่ะเด็กดำน้ำของแกเนี่ยท่าทางไม่แคล้ว
เฮ้ย นี่แกอย่าบอกว่าใหญ่นี่นะ
ผู้กอง คุณเมย์นี่แหละครับที่ท่านส่งมาให้ฝึกดำน้ำ
นายธงคะฉันว่ามันน่าเบื่อตั้งแต่ยังไม่ได้เรียนแล้วล่ะค่ะ
คุณเมย์ครับ ถ้าคุณเมย์จะเปลี่ยนใจก็ยังทันนะครับ
ถูกต้องครับ ถ้าเกิดไม่กล้า เปลี่ยนใจก็ยังทันนะครับ ผมจะได้กลับไปนอนเล่นที่หน่วยของผม
นี่ ใครบอกว่าฉันจะเปลี่ยนใจ เมธาวลัยอะนะตัดสินใจแล้วเดินหน้าลูกเดียว
ดี งั้นนายธงกลับไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการเรียนดำน้ำเนี่ยไม่ต้องคอยมีพี่เลี้ยงมานั่งคุม หม่อม เองกลับไปนายธงการไปก่อนแล้วกัน แล้วทิ้งรถไว้ที่เนี่ย อ่ะเริ่มเรียนบทแรกกันได้ ขนของนี่ไปลงชายหาดให้หมด เร็ว ไม่ต้องครับ ผมบอกแล้วไงว่างานนี้ไม่มีพี่เลี้ยง ถ้าเกิดฝึกไม่ไหวก็กลับไปได้เลย ขนให้หมดเลย
เฮ้ยกลับก่อนนะ
อ่ะ เร็ว อย่าชักช้า ถอดเสื้อผ้าออกซะ
นี่ มันจะมากไปแล้วนะ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ฉันถอดเสื้อผ้าฮะ
นี่คุณ คุณจะบ้าหรือเปล่าอ่ะ ใครเขาเรียนดำน้ำแล้วใส่เสื้อผ้าแบบคุณกันน่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
ชุดอะไร
ก็ชุดดำน้ำน่ะสิ ก็เลือกเอาว่าจะเปลี่ยนที่โขดหินไหน หรือว่าจะไปนุ่งลมห่มฟ้า เปลี่ยนบนเรือก็ไม่ว่ากัน
บ้า
ใจทุกทน มืดมนจนสิ้นหวัง แค้นชิงชัง ไร้ความรัก
ขออนุญาตครับคุณแม่บ้านครับผมได้นำถุงก๊อฟของท่านเนี่ยมาไว้ในรถในธงแล้วครับ
อืมขอบใจ เป็นไงคะ คุณเมย์ดำน้ำได้เรื่องไหมคะในธง
ไม่ทราบสิครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของครูฝึกเขาอะฮะ
แล้วทำไมในธงไม่ไปอยู่คุมตอนที่คุณเมย์ฝึกดำน้ำนะคะปล่อยให้อยู่กับครูตามลำพังแล้วครูนั้นไว้ใจได้หรือคะ
อืมชวีพูดแปลกๆถ้าผมไว้ใจเขาไม่ได้ผมจะปล่อยให้ลูกสาวผมไปฝึกดำน้ำกับเขาเหรอ
คุณป้าฮะ ท่านพูดถูกครับ
แล้วคุณเมย์จะไหวเหรอคะร้อนก็ร้อนคอยดูนะตัวต้องดำเป็นเหยงแน่ๆเลย
ลูกเมย์ปีนี้ยี่สิบกว่าแล้วนะครับไม่ใช่สิบขวบและการตัดสินใจดำน้ำของเขาก็เป็นการตัดสินใจของเขาเองเขาต้องทำให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะตามใจลูกสาวยังไงก็จะปล่อยให้ลูกสาวตลอดแหละไม่ได้ ไปนายธงเดี๋ยวกวนรอ
ครับผม
สองปม
ครับ
ถามหน่อยนะ ไอ้ฝึกดำน้ำเนี่ยมันลำบากไหม
ก็เท่าที่ผมรู้มานะครับ เขาใส่ชุดมนุษย์กบอะครับรัดรูป ถ้าคนไหนหุ่นดีหน่อยก็สวย ถ้าคนไหนเอ่อหุ่น มอต้อมอต้อดูไม่สวย ก็ห่วยไปเลยล่ะครับ
ค่อยยังชั่ว นึกว่าคุณจะแย่
นี่คุณ จะสอนก็รีบสอนสิ ฉันไม่ชอบให้ใครมายิ้มแปลกๆใส่ฉันนะ
ได้จะสอนก็ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอสัมภาษณ์ก่อน คุณเนี่ยว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ตั้งแต่ห้าขวบ
เป็นคำตอบที่สั้นและ